สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Finding Channel ในคลิปนี้ครับเราอยู่กันในคลิปเนื้อเรื่องตัวละคร และตัวละครในวันนี้ก็คือตัวละครของโครนิเกะที่มาจากชนชั้นเอาลอครับ ตัวละครตัวนี้นะครับอยู่ในสังกัดของอุตสาหกรรมมิชิลิสแล้วก็อยู่ในทีม Exotic นะครับซึ่งทีม Exotic เนี่ยจะประกอบไปด้วยพวกอันธพาลของเมืองชั้นนอกครับโดยในปัจจุบันนะครับจะมีแค่โครคนเดียวนะครับที่เป็นหัวหน้าทีมและในอนาคตนะครับจะมีตัวของแจ็คเคิลแล้วก็ไวเปอร์เข้ามานะครับสองตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะแต่ในวันนี้เราอยู่กันในคลิปเนื้อเรื่องตัวละครของโครแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครของโครนิเกะที่มาจากชนชั้นเอาลอครับ เปิดเรื่องมาด้วยผู้บัญชาการกำลังมาถึงห้องสอบสวนในศูนย์ปรับพฤติกรรมครับตอนนี้โครถูกควบคุมตัวอยู่ที่นี่เพราะว่าเธอสารภาพว่าเธอเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์การก่อการร้ายที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ของ Daily Arc ครับผู้บัญชาการถามโครตรงๆเลยว่าเธอเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้จริงๆหรือเปล่าโครบอกว่ามีส่วนจริงแล้วก็มีส่วนไม่จริงครับแล้วโครก็ขอดูหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้พาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์มีความว่า เมื่อเวลาประมาณ 8:30 นของเช้าวันนี้สำนักงานหนังสือพิมพ์ของ Daily Arc ที่มักจะเขียนข่าวถึงเรื่องอันตรายของนิเกะได้ถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายที่เป็นนิเกะติดอาวุธครับมีประชาชนรวมตัวกันหลายพันคนที่หน้าอาคารสำนักงานรัฐบาลกลางพวกเขาแสดงอารมณ์ต่อต้านนิเกะอย่างดุเดือดโครบอกว่าเรื่องนี้มันชักจะเกินไปกันใหญ่แล้วเนื้อหาในข่าวบางส่วนก็ไม่ได้ถูกต้องเธอบอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงแต่เธอไม่ได้ใช้อาวุธมีคนอื่นใช้อาวุธโจมตีสำนักงานหนังสือพิมพ์โครสงสัยว่าทำไมสื่อถึงเจาะจงเล่นงานที่เธอหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรัฐบาลกลางกันแน่โครถามผู้บัญชาการว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ผู้บัญชาการบอกว่าตอนนี้ยังด่วนสรุปอะไรไม่ได้ครับโครเลยแนะนำให้ผู้บัญชาการรอดูคลิปทางเตต้าเน็ตคืนนี้ครับเธออยากรู้ว่าหลังจากผู้บัญชาการดูคลิปนั้นจะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงภาพตัดมาที่ห้องผู้บัญชาการครับตอนนี้เขากำลังนั่งดูคลิปที่โครบอกวิดีโอการโจมตีหนังสือพิมพ์ Daily Arc ของผู้ก่อการร้ายเหตุการณ์ในคลิปเริ่มต้นด้วยเสียงปืนครับแล้วหลังจากนั้นชายที่ดูเหมือนเอาลอก็กราดยิงใส่สำนักงานหนังสือพิมพ์ประชาชนโดยรอบตกอยู่ในความวุ่นวายบางคนตะโกนให้เรียกตำรวจบางคนวิ่งหนีเอาตัวรอดบางคนก็แอบดูอยู่ห่างๆครับขณะเดียวกันโครก็อยู่แถวนั้นด้วยมีคนตะโกนให้โครรีบจัดการเอาลอคนนั้นซะแต่โครก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเหตุการณ์รุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีคนถูกยิงไปหลายคนแต่โครก็ยังไม่ได้จัดการอะไรกับคนร้ายแล้วคลิปก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับวันรุ่งขึ้นผู้บัญชาการมาถึงห้องสอบสวนในขณะที่โครกำลังโยนสเปตามินมื้อเช้าของเธอลงถังขยะเพราะว่ารสชาติมันห่วยแตกเกินไปครับผู้บัญชาการมีเรื่องอยากถามโครหลังจากที่ได้เห็นคลิปแต่โครกลับถามผู้บัญชาการก่อนเธอถามว่าในความคิดของผู้บัญชาการเนี่ยใครเป็นคนยิงปืนกันแน่ครับประชาชนที่อยู่แถวนั้นหรือว่าพวกเอาลอหรือว่าทั้งสองฝั่งเป็นคนยิงทำไมต้องแบ่งชนชั้นกับพวกเอาลอทั้งที่พวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ทำไมต้องริดรอนสิทธิ์พวกเขาขับไล่ผลักไสแม้แต่เศษอาหารภายในอาร์คก็ยังไม่ยอมยกให้คนชั้นนอกครับผู้บัญชาการตอบว่าถึงแม้เขาจะไม่พอใจกับเรื่องนี้แต่นั่นก็เป็นนโยบายของรัฐบาลกลางตัวผู้บัญชาการเองเนี่ยไม่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงอะไรครับโครไม่ได้ถามความเห็นของผู้บัญชาการแต่จริงๆแล้วเธออยากถามว่าพลเมืองคนอื่นๆภายในอาร์คเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดภายในอาร์คหรือว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างน้อยนิดเพราะเรื่องพวกนี้ก็เลยมีกลุ่มคนที่ต้องทนทุกข์และถ้าใช้เหตุผลนี้โครเองก็สามารถทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับมือปืนได้เหมือนกันเพราะสิ่งที่มือปืนกำลังทำคือการลดประชากรภายในอาร์คซึ่งถ้าเป็นแบบนี้อาร์คก็จะใช้ทรัพยากรต่างๆลดลงตามไปด้วยครับโครถามต่อว่าถ้าเธอเข้าไปหยุด outlaw คนนั้นแล้วใครจะเป็นคนแก้แค้นให้กับพวก outlaw ปัญหาของพวก outlaw ก็คือไม่มีสิทธิพลเมืองซึ่งหมายความว่ากฎหมายไม่ได้คุ้มครองพวกเขาครับเอนิกบอกว่าเฉพาะพลเมืองเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการชุมนุมอย่างสันติและมีเสรีภาพในการคบค้ากับผู้อื่นดังนั้นแค่พวก outlaw จะชุมนุมแบบสันติอาร์คก็ยังยอมรับไม่ได้เลยครับ มันเป็นเรื่องเลวร้ายที่ outlaw คนนั้นเลือกใช้ความรุนแรงแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเวลาคนเราไม่มีอะไรจะเสียอยู่เฉยๆก็ตายถอยหลังก็ตายถ้างั้นก็สู้เดินหน้าลุยแล้วไปตายเอาดาบหน้าดีกว่านี่คือสาเหตุที่โครไม่ทำอะไรเลยกับ outlaw คนนั้นครับ และที่โครมีความคิดแบบนี้เพราะว่าเธอเคยเป็น outlaw มาก่อนที่จะเป็นนิเกะครับโครเกิดในสลัมแถวๆบ่อบำบัดน้ำเสียของอาร์คเธอโตขึ้นมาในที่แบบนั้นเธอรู้จักสภาพแถวนั้นดีเธอรู้จัก outlaw เป็นอย่างดีครับภายนอกของอาร์คก็คือบ้านของเธอนี่แหละ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามือปืนที่สังหารผู้คนเนี่ยเป็นคนร้ายแต่ก่อนที่จะตัดสินอะไรเราต้องคิดให้ดีว่าเขามีความผิดจริงๆหรือว่าเขาเป็นแค่ผลผลิตของการถูกกดขี่ข่มเหงครับตัดมาที่ห้องผู้บัญชาการเขาได้รับข้อความจากโพลี่โพลี่ได้สอบปากคำ outlaw ที่ก่อเหตุเขาสารภาพว่าเคยติดต่อกับโครเป็นประจำติดต่อกันมานานกว่า1ปีแต่เขาไม่ยอมพูดถึงเรื่องที่คุยกันและก็ดูจากประวัติของโครที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าเธอจะมีส่วนยุยงให้เกิดอาชญากรรมครั้งนี้ครับแต่หลักฐานเพียงแค่นี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะสรุปว่าโครเป็นผู้ต้องหาครับวันรุ่งขึ้นผู้บัญชาการมาที่ห้องสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเขาต้องการรู้เรื่องที่โครคุยกับมือปืนแต่โครบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์อะไรครับตอนนี้แค่รอเอนิกจัดการสรุปคำให้การกับหลักฐานทั้งหมดแล้วก็รอดูว่าโครจะถูกดำเนินคดียังไงบ้าง แต่ผู้บัญชาการไม่เห็นด้วยครับเขาต้องการรู้จุดยืนของโครในเหตุการณ์นี้ เพราะเขาเป็นผู้บัญชาการและเขาก็ต้องยืนอยู่ข้างนิเกะของเขาเมื่อถึงเวลาที่จำเป็น โครไม่อยากเล่าถึงเรื่องนี้ครับแต่ก็ทนลูกตื้อของผู้บัญชาการไม่ไหวสุดท้ายเธอก็ต้องยอมเล่าเรื่องทั้งหมดครับเหตุการณ์มันเริ่มจากแจ็คหรือมือปืนนะครับแจ็คเนี่ยสนิทกับโครมาตั้งแต่ปีก่อนเพราะว่าแจ็คขั้นไวเปอร์แล้วก็โคเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเมืองชั้นนอกครับเวลาคนที่เมืองชั้นนอกมีปัญหาอะไรก็จะมาหาพวกเธอครับและพวกเธอก็จะเป็นคนสร้างมหัศจรรย์ให้พวกเขา และแจ็คก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแจ็คเป็น outlaw ดังนั้นลูกของเขาก็ต้องเป็น outlaw ตั้งแต่กำเนิดด้วยเขาเลยอยากให้ลูกสาวของเขาเนี่ยมีฐานะประชากรโครแนะนำให้เขาไปหามืออาชีพที่จะช่วยลบตัวตนของลูกสาวเขาได้แต่แจ็คอยากให้ลูกสาวของเขาเนี่ยมีฐานะประชาชนจริงๆครับไม่ใช่แบบผิดกฎหมายแจ็คตื้อโครไม่เลิกจนเธอเริ่มรำคาญเธอเลยประชดเขาไปเธอบอกให้เขากำจัดลูกสาวของตัวเองไปซะแล้วหวังให้เธอเกิดมาเป็นพลเมืองในชาติหน้าแทนแจ็คอยากให้ลูกสาวของเขาได้กินอาหารดีๆบ้างครับเขาอยากให้เธอได้เรียนรู้อย่างอื่นนอกจากวิธีการคุ้ยศพเขาอยากให้เธอได้โตขึ้นเป็นเด็กสาวทั่วไปไม่ใช่นักฆ่าครับเขาพล่ามไม่เลิกครับพล่ามยาวไปถึงเรื่องต่างๆนานาพูดถึงเรื่องความไม่ยุติธรรมพูดถึงเรื่องการแบ่งชนชั้นจนโครเนี่ยเขกหัวเขาอย่างแรงแล้วเธอก็แนะนำให้เขาลองส่งลูกสาวไปเป็นลูกบุญธรรมของพลเมืองในอาร์คดูหลังจากนั้นแจ็คก็เริ่มมองหาสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าเขาพร้อมที่จะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กที่มารับดูแลลูกสาวเขาแต่ก็ไม่มีสถานรับเลี้ยงเด็กที่ไหนนะครับยอมรับลูกสาวของเขาไปหลายเดือนต่อมาครับมีครอบครัวหนึ่งในอาร์คยอมรับลูกสาวของเขาไปเป็นลูกบุญธรรมแล้วแจ็คก็แอบส่งเงินจำนวนหนึ่งไปให้ครอบครัวที่รับลูกสาวของเขาไป เรื่องราวมันควรจะจบลงด้วยดีเท่านี้ครับลูกสาวของแจ็คควรได้ชีวิตใหม่ควรมีชีวิตที่เหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไปครับแต่แล้ววันหนึ่งมีนักข่าวอยากทำข่าวเกี่ยวกับครอบครัวนี้นักข่าวสนใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวที่ยากจนกับลูกสาวบุญธรรมโชคร้ายครับแต่นักข่าวคนนี้กลับพบว่าครอบครัวนี้มีฐานะที่ดีเกินไปแล้วเขาก็เริ่มขุดคุ้ยเกี่ยวกับที่มาของเงินครับจนไปพบว่าเงินเนี่ยมันถูกส่งมาจากเมืองชั้นนอกจากเรื่องที่ควรจะเป็นแค่การสัมภาษณ์เล็กๆมันเลยกลายเป็นกระแสใหญ่ขึ้นพลเมืองไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับพวกเขาต้องการให้มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนแจ็คถูกตำรวจตามล่าลูกสาวของเขาหายตัวไปอย่างปริศนาคู่สามีภรรยาที่รับลูกสาวของแจ็คไปก็ช็อกซะจนเสียสติครับแล้วเดลี่อาร์คก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทำข่าวนี้และนี่ก็คือสาเหตุที่แจ็คบุกเข้าไปกราดยิงสำนักงานหนังสือพิมพ์ครับเรื่องนี้ผู้ชมที่ดูอยู่คิดว่าใครผิดครับแจ็คที่โจมตีสำนักงานหนังสือพิมพ์หลังจากที่เขาสูญเสียลูกสาวหรือว่านักข่าวที่ขุดคุยเรื่องราวนี้หรือว่าจะเป็นลูกสาวของแจ็คครับที่มีความผิดเดียวความผิดของเธอก็คือเกิดเป็นลูกของเอาลอแม้แต่ผู้บัญชาการก็ยังตอบคำถามข้อนี้ไม่ได้ครับแต่เขาได้ตัดสินใจที่จะออกตามหาลูกสาวของแจ็คผู้บัญชาการเริ่มตามหาจากสถานีตำรวจครับแฟ้มข้อมูลต่างๆภายในศูนย์ปรับพฤติกรรมแต่ก็ยังไร้วี่แววโครคิดว่าผู้บัญชาการหาแบบนี้มันโจ่งแจ้งเกินไปเด็กคนนั้นมาจากครอบครัวที่เป็นเอาลอครับเป็นผู้หญิงอายุยังน้อย ใช่แล้วครับ นี่คือคุณสมบัติชั้นดีในการทำนิเกะสักคนหนึ่งลงทุนต่ำให้ผลตอบแทนสูง นี่คือหลักการของอาร์คมาโดยตลอด โครแนะนำให้เริ่มหาจาก 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ครับ โครเชื่อว่าไม่คนใดคนหนึ่งต้องมีแฟ้มข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวของเอาลออย่างแน่นอน แล้วก็มีจริงๆครับ บริษัทที่มีข้อมูลของเด็กสาวเอาลอก็คือเอลิเซียน หลังจากที่โครรู้เรื่องนี้ครับ โครก็เล่าเรื่องนิเกะให้ผู้บัญชาการฟัง นิเกะ เทพีแห่งชัยชนะ ปราการแห่งความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ คำสรรเสริญที่แสนฟุ้งเฟ้อ เหล่าเทพธิดา นิเกะรุ่นแรก นิเกะรุ่นนี้ไม่ได้อยู่ในชนชั้นระดับล่าง พวกเธอเป็นที่เทิดทูนของคนภายในอาร์คจากการต่อสู้กับเหล่าแรปเจอร์ จนกระทั่งช่วงที่สงครามรุนแรงขึ้น กองทัพเริ่มหาวิธีการสั่งการทหารแบบไร้มนุษยธรรม สิทธิของนิเกะถูกลดลงไปเรื่อยๆ ตั้งแต่สิทธิที่จะเป็นพลเมืองของอาร์คจนไปถึงสิทธิที่จะคิดและทำในสิ่งต่างๆ ถึงร่างกายของพวกเธอจะเป็นเครื่องจักร แต่สมองก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีครับ มีนิเกะไม่น้อยที่คัดค้านเรื่องนี้ในตอนนั้นครับ แต่มันก็ไม่มากพอที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าทุกคนครับทำเป็นลืมว่าทำไมชีวิตของพวกเขาถึงยังสงบอยู่ได้ ทั้งหมดนี่ก็มีแต่นิเกะเท่านั้นที่ต้องต่อสู้และเสียสละเพื่อมนุษย์ครับ จากเรื่องที่โคเล่า ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับน่าจะอยู่ก่อนช่วงเหตุการณ์เทพธิดาล่วงหล่นครับ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์เทพธิดาล่วงหล่นเนี่ยนิเกะก็ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานมากขึ้นครับ กลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อครับ โครบอกว่ามันก็เหมือนเหตุการณ์ในตอนนั้น ที่เธอยืนเฉยๆตอนเหตุการณ์กราดยิงครับ เธอบอกว่าพวกมนุษย์ก็เพิกเฉยเหมือนกัน พวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเขาแค่ยืนและดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เพราะแบบนี้โครจึงคิดว่าคนเหล่านั้นก็มีความผิดเหมือนกันครับ และนี่คือจุดยืนของโครต่อเหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้น การตัดสินคดีจะตัดสินโดยเอนิก เอนิกเป็น AI ที่เป็นตัวแทนแห่งเจตจำนงของมนุษย์ จะเรียกว่าความเห็นของเอนิกคือความเห็นของสังคมก็ได้ครับ จากหลักฐานและคำให้การทั้งหมดสรุปได้ว่า ต่อจากนี้จะมีคำสั่งพิเศษเพิ่มลงไปในนิ้มของนิเกะทุกคนครับ คำสั่งนั้นก็คือชีวิตของพลเมืองต้องมาก่อนผู้ที่ไม่ได้เป็นพลเมือง และนั่นก็คือคำพิพากษาของเอนิกครับ โครถูกปล่อยตัว แล้วเธอกับทีมเอ็กโซติกก็กลับไปที่เมืองชั้นนอกครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของโคร เนื้อเรื่องตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ยังคงตอกย้ำเรื่องการแบ่งชนชั้นของอาร์คได้เป็นอย่างดี เอนิกที่เป็นผู้พิพากษาในคดีครั้งนี้นะครับ ก็เป็น AI ที่อยู่ฝั่งอาร์คดังนั้นคำตัดสินก็ต้องเข้าข้างอาร์คอยู่แล้วครับ ขนาดเอาลอที่เป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ยยังถูกแบ่งแยกชนชั้น แล้วจะไปนับภาษาอะไรกับนิเกะที่เป็นเครื่องจักร อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องลูกสาวของแจ็คที่มีข้อมูลอยู่ในเอกสารของเอลิเซียน ในเนื้อเรื่องของโครเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดต่อนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของแจ็คบ้าง ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะได้เจอเธออีกตอนที่เป็นนิกเกะก็ได้ครับ ส่วนเรื่องที่น่าเสียดายคือ 2 ตัวละครที่ผมสนใจเนี่ยแทบไม่มีบทบาทในเนื้อเรื่องของโครเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอน้องเข้าเกมแล้วเดี๋ยวค่อยดูเนื้อเรื่องกันอีกที ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงจุดๆนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป หรือว่าอยากเสริมข้อมูลตรงไหนเนี่ย สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกการไลค์หรือคอมเมนต์จะช่วยเพิ่มยอดการมองเห็นให้กับช่องเรา ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ